ค่ะและเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปสัมภาษณ์นักศึกษาทั้งหญิงและชายค่ะ ตอนนี้เราไปฟังกันเลยค่ะ
ทำให้พี่เห็นถึงปัญหาของสังคมหมายถึงว่าปัญหาของประเทศชาติว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจากที่อาจารย์ที่คุณวัฒนาได้พูดถึงเกี่ยวกับการเกี่ยวกับระบบลุ่มน้ำอะไรเงี้ยทำทำให้เราเห็นถึงปัญหาแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ทำแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือทำให้เราเห็นถึงเหมือนกับว่า ประเทศไทยเราอ่ะควรถึงเวลาแล้วที่ควรจะแก้ไขทันทีอ่ะค่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบไม่ใช่แค่คนเดียวหรือว่าสองคนแต่ว่ามันส่งผลทั้งทั้งประเทศอ่ะ ค่ะก็ อยากจะฝากก็คือให้ คือถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ ที่ชมอยู่นะคะเข้ามาฟังบ้างเราจะได้รับรู้ถึงปัญหาต่างๆแล้วก็เราจะได้ร่วมกันแก้ปัญหาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยอยากจะบอกว่า คนอายุอย่างพวกผมเนี่ยหรือน้องๆผมเนี่ย จะไม่ค่อยได้ความรู้จาก ข้อมูล จากทางฟรีทีวีหรือจากข้อมูลตามหนังสือพิมพ์สักเท่าไหร่เพราะว่ามันโดนบิดเบือนไปแล้วเรียบร้อยอย่างเมื่อกี้ที่ด็อกเตอร์เขาโชว์พวก แผนภูมิประเทศให้ดูว่าทรัพยากรเราเนี่ยโดนทำลายไปมากขนาดไหนแล้วนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมายี่สิบกว่าปีเราก็เพิ่งรู้ว่า ประเทศไทยเราเนี่ยโดนทำร้ายกันไปขนาดนี้แล้วเหรอ ก็อยากจะเชิญชวนให้คนทุกช่วงอายุนะครับอ ลองลองสละเวลามาฟังดูมันเป็นประโยชน์ ของประเทศชาติประโยชน์ของตัวเองและเป็นผลประโยชน์มันจะ สำหรับคนไทยทุกๆคนแล้วมันไม่มันไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวถ้าเราไม่หยุดคนชั่วเหมือนที่ด็อกเตอร์พูด แล้วเมื่อไหร่เราจะได้คนดีครับผม
ครับสำหรับผมนะครับก็ได้ประโยชน์จากเราได้ความรู้นะครับสิ่งต่างๆที่เรายังไม่เคยรู้นะครับเกี่ยวกับทรัพยากร หรือเราอาจจะถูกบิดเบือนไปนะครับจากข้อมูลความจริง เอ่อพวกเรานะครับเป็นปัญญาชนนะครับเราไม่ได้โง่เขลาเบาปัญญานะครับเราก็ควรจะศึกษาแล้วก็เราจะได้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของนักการเมืองนะครับครับก็มีความรู้มากครับจากการมาฟังเสวนาครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับส่วนตัวผมนะครับจากการที่ได้ฟังสัมมนามานะครับคือ ทำให้ตัวพวกผมได้รับความรู้อะไรหลายอย่างที่พวกผมไม่รู้ และทำให้พวกผมอาจจะฉลาดขึ้นบ้างครับ ครับผม
ครับสำหรับตัวผมนะครับ การมาฟังครั้งนี้ก็ให้ความรู้ครับ เกี่ยวกับ ได้หันกลับมามองตัวเองในการใช้ของเกี่ยวกับวัตถุนิยมครับ ว่าเราสิ้นเปลืองไปกับสิ่งพวกนี้มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะกลับมาดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันนะครับ
ก็ ที่มาวันนี้นะครับก็ได้ประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องประมาณนี้เลยครับพอพอมาวันนี้ก็ได้รู้อะไรมากขึ้นครับ ก็ ผมก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วย ดูแลทรัพยากรบ้านเราครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ หนังสือที่ไผ่หลิวได้อ่านนะคะ คือหนังสือสงครามนกกระสาไม่ใช่มีแค่นิทานแค่นั้นนะคะ แต่ไผ่หลิวก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วมวลชนทั้งฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงไม่ใช่ศัตรูกันและกันค่ะ แต่ศัตรูตัวจริงของมวลชนทั้งสองฝ่ายนั้น คือสามเหรียญทรราชค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศจะเป็นเหยื่อตลอดกาล ไม่ว่าใครจะเข้ามาปกครองประเทศ ถึงเวลาแล้วที่จะมองจะต้องมองเห็นปัญหาและความจริง และรู้ทันทรราชค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ที่เอื้อที่เอื้ออำนวยสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณสถาบันสหัสวัตรที่มาให้ความรู้ให้แก่เราในวันนี้นะคะ นั้นเราสองคนก็ขอลาไปก่อนและทีมถ่ายทอดสด เอฟ เอ็ม ที วี ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
นกกาสาสองฝ่ายตีกัน ทุกทุกวัน นั้นเป็นอย่างนี้ ตีกันไป เจ็บปวดสิ้นดีจึงหาวิธีหาตัวตายตัวแทน นกกาสาคิดแล้วกลุ้มใจ ไม่รู้จะไปหาใครตอนนี้ เออเจ้ากบ เห็นท่าจะดีแล้วมาสอนวิธีให้มันช่วยเรา กบเอ๋ยเจ้ากบเพื่อนข้า เจ้านกกระสา ไม่ถูกกับเรา จะทำอย่างไรดีเล่า ถ้าอยากให้เจ้าจัดการมันที ส่วนนกกระสาอีกฝ่ายก็อยากจะได้ตัวแทนเหมือนกัน จึงไปหากบ อีกกลุ่มมาปั่น ให้มาฆ่ากัน กับกบศัตรู สุดท้ายกบทั้งสองฝ่ายไม่ฆ่ากันตายก็ถูกนกกิน อยู่ฝ่ายไหนก็ตายทั้งสิ้น ไม่ถูกนกกิน ก็ฆ่ากันตาย ฉะนั้นกบทั้งสองฝ่ายถ้าไม่อยากตายต้องมารวมกัน ช่วยจัดการนกกระสาเหล่านั้น ให้สิ้นชีวันให้มันสิ้นชีวี กบเหลืองกบแดงสองสีคิดดูดีๆก็กบเหมือนกัน กบเหลืองแดงและกบทุกสี คิดดูให้ดี ต่างก็ถูกหลอกเหมือนเหมือนกัน